เทศกาลตรุษจีนแม่สอดเริ่มคึกคัก คนไทยเชื้อสายจีน เริ่มจับจ่ายซื้อของเตรียมเซ่นไหว้กันเป็นจำนวนมากค่ะ บรรยากาศวันจับจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดสดสีมอยเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นไปอย่างคึกคัก มีชาวไทยเชื้อสายจีนเดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ตลาดสดเขตเทศบาลนครแม่สอดจำนวนมาก ทั้งการจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆเตรียมเซ่นไหว้เพื่อไปประกอบพิธีในวันไหว้เช่นเดียวกับชาวไทยในพื้นที่ก็เริ่มไปจับจ่ายซื้อสินค้าเช่นกันโดยที่ร้านค้าหลายร้านได้นำสินค้าทุกชนิดที่สำหรับใช้ในช่วงตรุษจีนประกอบด้วยสิ่งของเซ่นไหว้กระดาษเงินกระดาษทองโคมไฟธูปเทียนแดงธนบัตรกงเต็กผลไม้แช่อิ่มถั่วตัดและสินค้าที่จำเป็นสำหรับใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนออกมาวางจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆเป็นจำนวนมากอีกทั้งประชาชนได้มีการสั่งซื้อเป็ดไก่และเนื้อหมูเพื่อไหว้เจ้าส่งผลให้มีเงินสะพัดในตลาดสดนับล้านบาทส่วนพ่อค้าจำหน่ายสินค้าประเภทเสื้อผ้าก็ได้มีการนำเสื้อผ้าชุดสีแดงออกมาวางจำหน่ายผู้คนต่างก็เลือกซื้อเสื้อสีแดงชุดกี่เพ้าเพื่อรับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ส่งผลให้ร้านค้าในตลาดสดเทศบาลซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายเสื้อผ้าตามเทศกาลต่างๆตลอดทั้งปีบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งชุดที่ได้รับความนิยมมากในที่สุดในช่วงนี้คือชุดอาตีและอาหมวยของเด็กเล็กอายุไม่เกินสามขวบเพราะเอาไว้ให้เด็กๆใส่เพื่อรับอั่งเปาจากผู้หลักผู้ใหญ่ถัดลงมาก็จะเป็นชุดของสุภาพสตรีที่เป็นผ้ายืดเข้ารูปและชุดที่เป็นทรงยาวส่วนลายที่มียอดจำหน่ายที่สูงสุดคือลายมังกรและลายปักโดยมีราคาตั้งแต่ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทโดยในปีนี้เสื้อตรุษจีนได้รับความนิยมจากประชาชนและชาวไทยเชื้อสายจีนกันเป็นจำนวนมาก